วันนี้ป้านุชก็เข้าสวน ประมาณ3 โมงเช้านะคะทุกคนจ๋า แดดร้อนมากเลยนะคะทุกคน ขนาด3 โมงเช้านะคะทุกคนจ๋า แดดก็เยอะเยอะดู แดดร้อนมากเลยดู <laughs> อากาศร้อนจริงๆนะคะทุกคนจ๋า คิดว่าฝนจะตกคืนนี้นะคะเนี่ยข่าวเขาบอกว่าฝนตกคืนนี้แน่นอน ตกวันเว้นวันเนาะป้านุชก็จะเข้าสวนมาดูพ่อตัดหญ้านะคะทุกคนจ๋า <laughs> อันนี้ป่าส้มนะคะ ลูกใหญ่แล้วนะคะทุกคนดู ตรงนี้ก็เป็น สายสปริงเกอร์นะคะ คนขา แฟนเขามาช่วยทำสายสปริงเกอร์นะคะ เนี่ย เขาก็ได้ต่อไปแล้วแต่เขาเอามาวางไว้ในไร่ก่อนนะคะทุกคนเอาไว้ในสวนก่อนเนาะ แล้วก็ป้านุชจะทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ส้มโอตั้งแต่วันนั้นนะคะทุกคน ลูกเขาก็ใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะออกหวานเจี๊ยบนะคะทุกคนจ๋า เนี่ย หวานเจี๊ยบเนาะ แต่ไม่ดกนะคะทุกคนป้านุชจะไม่ไว้ลูกเยอะนะคะ ต้นละ3-4 ลูก5 ลูกพอนะคะ บางคนเขาไว้เป็น10เนาะแต่ป้านุชจะไม่ไว้เป็น10นะคะ ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน ลูกเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะเนี่ย แต่ไม่มีทุกต้นนะคะทุกคนจ้าส้มติดลูกมั่งไม่มีมั่งนะคะ ป้านุชจะไม่ไว้เยอะเนาะ ปีแรกของส้มที่จะมีลูกนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ต้นข้างบ้านนะคะต้นข้างบ้านเขามีหลายปีแล้วเนาะอันนี้ใหม่นะคะทุกคนจ้า ก็จะไว้ประมาณนี้นะป่าส้มนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะไปถ่ายพ่อเขาตัดหญ้าเนาะ
นี้ก็คือ
<laughs> พ่อป้านุชเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะทุกคนจ้า เขาก็จะตัดหญ้าในป่าส้มนะคะ นี่นะคะทุกคน ส้มของป้านุชก็จะประมาณนี้นะคะ ส้มของป้านุชก็คือเหมือนของพ่อละค่ะทุกคนจ้าป้านุชให้พ่อดูแลนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อเขาดูแลไม่ไหวป้านุชก็ต้องหาคนมาดูแลต่อนะคะ ก็จะให้พ่ออยู่เฉยๆเนาะ ตอนนี้เขาทำได้อยู่นะคะเขาก็จะช่วยไปก่อนนะคะทุกคน วันไหนที่เขาช่วยไม่ไหวป้านุชก็ต้องหาคนงานมานะคะทุกคนจ้า สวนส้มก็มี100 กว่าต้นนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพาไปดูคุณพ่อขาตัดหญ้าอยู่นะคะทุกคนจ้า นู้นเสียงเครื่องดังอยู่ทางนู้นนะคะ ทุกคน <laughs> ส้ม165ต้นเหมือนกับขนุน ทองประเสริฐเลยนะคะทุกคนจ้า อันนี้ก็จะเป็น ขาวพวงนะคะ เนี่ย ส้มขาวพวงนะคะ อันที่ป้านุชถ่ายมาเมื่อกี้ก็เป็น ขาวแตงกวานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขาวพวงเดี๋ยวขาวพวงนี้ถ้าออกลูกวันไหนเดี๋ยวป้านุชจะ ทำคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคนจ๋าอัปเดตให้ดูนะคะ นี่เขายังเล็กอยู่นะคะทุกคน ป้านุชซื้อไว้ 4-5 ต้นนะคะ ขาวพวงเนี่ย เนี่ยยาวไปโน่นเลยเป็นแถวเลยนะคะทุกคน ป้านุชก็จะปลูกลองดูนะคะทุกคนจ้าถ้าเขาดีให้เขาโตกว่านี้นะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาเขาชำเนาะเขาเรียกว่าตอนใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ตอนต้นอะ <laughs> ตอนต้นแล้วก็เอามาปลูกใหม่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนพ่อเขาก็จะตัดส้มตัดหญ้าในต้นส้มนะคะทุกคนจ้า ต้นส้มต้นรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะคะทุกคนจะเป็นทีละรุ่นนะคะ รุ่นที่ป้านุชถ่ายไปเมื่อกี้นี้ ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนก็จะเป็นส้มขาวแตงกวาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็ก ก็คงจะเป็น ขาวพวงนะคะ เนี่ย ตรงนี้จะรู้สึกว่าเป็นผลไม้รวม หลายอย่างเลยนะคะทุกคนมีทั้งเงาะมีทั้งลำไย มีทั้ง อะไรล่ะมังคุด แล้วก็ ขนุนมะม่วงนะคะทุกคนก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดติดตามให้ป้านุชด้วยนะคะบ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't.